ตอนรถมาก็สภาพดีๆอยู่นะ มีทั้งหลังคา มีทั้งกระบะ พอมาถึงบ้านเนี่ยรื้อหมด คนนี้ ชอบรื้อ <laughs> ช่างโหน่งครับ ช่างโหน่งสายรื้อครับวันนี้ รื้อหมดเลยครับ เครื่อง
รื้อได้ครับประกอบเองครับ
<laughs> ครับรื้อเครื่องรื้อออกหมดเลยครับ นู่นครับ เครื่องเรามี2อันครับ เครื่องหลังคา นะครับ ไอ้นู่นหมดเลยนู่นหลังคาอยู่นู่น ประกาศขายเรียบร้อย นี่ครับกระบะ หลังคาส่วนเครื่องก็อยู่นี่ครับ คุมไม่อยู่ เป็นเครื่องเดิมกับเครื่องมือตะคูปตามี2เครื่อง รื้อหมด นะครับ พบกันเร็วๆนี้ครับ นะ ลูกชิ้นบุรีรัมย์
ลูกชิ้นบุรีรัมย์
ครับ สาขาแปลงยาวนะครับ เตรียมอุดหนุนได้เลยครับ บายช่างโหน่งครับ ไอ้ตรงนี้จะทำเป็น6ล้อ ใช่ไหมครับ เห็นว่าช่างโหน่งปกติจะแปลงเป็น6ล้อนะครับวางเครื่องใหม่ บอกเครื่องเก่ามันไม่แรงครับ จะวางเทอร์โบเลยคันนี้ มาถึงรื้อหมด โอเคครับผม